ขั้นตอนแรก เข้า Google ค้นหากิจกรรมจิตอาสา การอ่านหนังสือให้คนตาบอด หลังจากนั้นเลือกเว็บไซต์ที่ต้องการเข้าไปศึกษาข้อมูลของแอปพลิเคชัน แล้วทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน โดยสามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS Read for the Blind แอปพลิเคชันที่ช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา ให้สามารถฟังไฟล์เสียงหนังสือเล่มต่างๆ ได้ โดยที่เราเองเป็นผู้ช่วยเหลือคนพิการทางสายตาเหล่านั้น ด้วยการบริจาคเสียงของเราในการอ่านหนังสือให้กับคนพิการฟัง เมื่อดาวน์โหลดแอป เข้าแอปลงทะเบียนเป็นจิตอาสา เราสามารถทำการสร้างหนังสือ หรือค้นหาชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง หรือชื่อผู้อ่าน ที่เราสนใจ ซึ่งมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกัน ทั้งนี้สามารถเข้าไปอ่านร่วมกับผู้อื่น หรือจะอ่านเพียงคนเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ บางครั้งวิทยาศาสตร์ก็อาจบอกได้ไม่ชัดเจนนักว่าทำไมจิตใจย่อยยับของเราจึงถูกเยียวยาได้ด้วยเพียงกาแฟ ไอศกรีมวานิลา เค้กช็อกโกแลต หรือแมวปุกปุยไม่กี่ตัว รวมถึงหนังสือดีๆ สักเล่ม สรุปประโยชน์จากสิ่งที่เราได้ทำลงไป จะช่วยสร้างโอกาสและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนตาบอด ให้สามารถช่วยเหลือตัวเองและอยู่ในสังคมได้ โดยจะช่วยเพิ่มทักษะการพูดและการอ่านออกเสียง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองอีกด้วย ปัญหาและอุปสรรค เมื่ออัดเสียงเรียบร้อย มีเสียงบางช่วงกระตุก ข้อเสนอแนะ หมั่นตรวจสอบอุปกรณ์การบันทึกเสียงขณะบันทึกเสียงอยู่เสมอ